นี่คือตัวเล็ก ใช่ไหมฮะชื่อตัวเล็กนะฮะ แล้วก็สวยด้วยหน้าตาดีด้วยนะฮะวันนี้ทำตางอนมาแหมตานี่หวานเชียวเนาะนะฮะยิ้มยังน่ารักมากเลยฮะยังไม่ถอดยิ้มสวยนะฮะเป็นคนหน้าตาดีเนาะมีผัวหรือยังฮะผัวเป็นทอมใช่ไหม
ใช่
ผัวเป็นผู้ชายใช่ไหมฮะ
ไม่มีผัว
อ้าวไม่มีผัวใช่ไหมฮะอันนี้เราดัดฟันจริงหรือดัดฟันเล่นนะจริงเนาะนะฮะใส่ไปแล้วมีปัญหาเกี่ยวกับการชนฟันดัดฟันไหมฮะไม่มีนะฮะใส่มากี่เดือนกี่วัน
ประมาณหนึ่งเดือนสามวัน
สามวันเองนะฮะก็ครบเดือนเนาะโอเคนะฮะคือครบเดือนนั่นแหละแต่เกินสามวันนะฮะขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราถอดให้เลยนะฮะเพราะว่าเขาจะปิดไฟแล้วนะฮะโอเคอ่ะอาปากครับนะฮะ
พวกเราถามเขาดิ เอาอะไร ถามดิ ถามเอาอะไร
หุบปากครับ สามารถเอาจิวเก่ามาเจาะได้นะนะเพื่อว่ามันยุบลงไปครับ ครับ เดี๋ยวของเราพี่จะไล่พวกอ่าเศษ อืมจะทำคอแข็งอ้าวโอเคนะฮะครับนะฮะครับ เดี๋ยวพี่จะไล่อ่าพวกเศษอ่าน้ำเหลืองหรือว่าหนองอะไรให้นะฮะมันจะมีไหมต้องดูก่อนนะครับนะฮะขอไฟให้เธอด้วยนิดหนึ่งครับนะฮะ อาปากครับนะฮะ อ่าฮะมีอยู่นิดเดียวนะฮะนะก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าเราใส่แค่เดือนเดียวนะฮะครับนะฮะ อ่าของเรานะฮะ พี่อยากให้ตัวเล็กกลับไปนวดนะฮะนะนวดโดยการประคบน้ำอุ่นนะแต่ว่าดูแลได้ถึงกับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเกือบเต็มร้อยนะฮะนะครับยิ้มนิดนึงโอเคครับพอกันนะฮะไม่ต้องยิ้มเยอะครับนะฮะเดี๋ยวคนทางทางทางบ้านนะฮะเขาจะดีใจไปกับเราด้วยนะครับนะฮะครับนะอีกข้างเลยครับนะ วันนั้นนะฮะมีน้องมาทำนะฮะแล้วก็พี่ล้วงมือเข้าไปอย่างเงี้ยฮะไอ้ที่ดัดฟันเทียมนะฮะเกาะมือพี่ออกมาเลยครับนะฮะเป็นลวดนะฮะหุบปากครับนะฮะหุบปากได้แล้วครับ เดินทางมาจากไหนนะตัวเล็ก
นครปฐม
อ๋อนครปฐมเหรอนะฮะโอ้ยนะฮะฝั่งนี้พี่ชอบนะนะฝั่งนั้นก็ชอบแต่ว่าชอบน้อยกว่าฝั่งนี้นะฮะ นะครับ อ่าเหมือนเดิมครับนะฮะอันนี้แข็งนะนะฮะแต่ว่ามันแก้ได้โดยการประคบน้ำอุ่นเกือบร้อนนะฮะฟังไว้เลยนะฮะแล้วก็สวยครับนะฮะยอมรับว่าเป็นสวยนะครับนะฮะอ่ะให้ดูครับนะฮะจับกระจกดูได้เลยครับนะฮะ ยิ้มได้เลยครับนะฮะ โอเคนะฮะเมื่อก่อนไม่มีอย่างนี้นะนะแต่ตอนนี้มีรักยิ้มแล้วครับดีใจกับเราด้วยนะฮะแล้วก็กลับบ้านไปประคบน้ำอุ่นนะฮะให้มันคืนตัวให้มันเหมือนกับแก้ปกตินะฮะแต่เวลายิ้มมันถึงจะเห็นรักยิ้มนะฮะครับนะเวลาไม่ยิ้มก็ไม่เห็นนะฮะนะครับนะเดี๋ยวอ่านะฮะไม่มีอะไรปฏิบัติแล้วแค่ประคบน้ำอุ่นนะฮะนะไม่ต้องกินยงกินยาไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะ โอเคนะฮะสวยอืมนะฮะยิ้มนะฮะเป็นรักยิ้มอย่างสวยงามนะครับนะฮะครับนะ อ่าเป็นนางแบบป่ะเนี่ย
เป็นนางแบบร้านพี่แจ็คค่ะ
เออเป็นนางแบบร้านพี่แจ็คนะฮะขอบพระคุณน้องตัวเล็กมากนะฮะนะฮะแล้วก็เจอกันใน YouTube นะฮะ Facebook ด้วยนะครับนะขอบคุณมากกับนครปฐมเลยใช่ไหมฮะ โอเคครับบ๊ายบายนะฮะอ้าวยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับนะโอเค อ่า นี่ครับนก ครับไอ้หนุ่มเลี้ยงวัวนะฉายาเขานะครับนะเลี้ยงวัวจริงๆครับได้มีกี่ตัวนะ
ตัวเดียว
ตัวเดียวเหรอฮะตัวเดียวก็ยังเลี้ยง <laughs> มันต้องเป็นฝูงครับแล้วถึงจะรวยได้แต่ว่าเดี๋ยวขยายสายพันธุ์ไปใช่ไหมฮะน้องนกครับมาเจาะแก้มกับพี่หนึ่งเดือนแล้วนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือเขาบอกว่าเขามีลักยิ้มอยู่ข้างนี้อยู่แล้วใช่ไหม ไม่มีเหรออ๋อแต่อยากมีลักยิ้มข้างเดียวอ๋อ
จะรักแค่ข้างเดียวครับ
แค่ข้างเดียวให้ดูเท่ๆนะฮะใส่หนึ่งเดือนแล้วนะ มาจากไหนนะ
ภูเก็ต
ภูเก็ตนะฮะวันนี้ก็มีโอกาสได้มาเที่ยวกรุงเทพอยู่แล้วนะฮะขอบคุณมากนะฮะที่เดินทางมาจากโน่นมาพี่แจ็คหลายครั้งนะฮะครั้งที่แล้วก็มาจากภูเก็ตเหมือนเดิมเดี๋ยวนี้ก็จะกลับเมื่อไหร่
สิ้นเดือนครับ
สิ้นเดือนใช่ไหมฮะมีเที่ยวอะไรเล็กน้อยเนาะนะฮะกลับไปเลี้ยงวัวต่อนะฮะนะครับนะเราอย่าเอาวัวนะฮะ นะพี่ขอร้องนะฮะอย่าเอาเนื้อวัวไปกินคนเลี้ยงวัวอย่ากินวัวนะฮะโอเคนะฮะโอเคนะพี่เห็นเยอะในคลิปนะฮะกินเนื้อวัวสดๆเลยนะครับนะฮะนะแหกแล้วแหกอีกครับนะนะครับโอเคนะเจอกันครับนะฮะโอเค ซ้อมใหม่นะครับไม่ต้องยิ้มนะครับนะฮะครับอันนี้คือน้องนกถอดแล้วนะนกนะนะฮะนะครับ อาจจะมีรอยคิ้วกดนิดนึงนะฮะแต่เหมือนธรรมชาติมากเลยจับกระจกฮะยิ้มครับนะฮะ สวยนะฮะเป็นธรรมชาตินะครับนี่ซ้อมกันอีกทีนะ <laughs> มันจะมีหลายบทอย่างเงี้ยชีวิตครับนะฮะเป็นไงถูกใจไหม ถูกใจนะฮะชอบนะเมื่อกี้ถอดคิ้วออกเจ็บไหม ไม่เจ็บนะฮะกลับภูเก็ตเอาหอยมาฝากพี่ด้วยนะเอาที่เป็นลูกใหญ่ๆนะฮะนะเพราะว่าภาคใต้หอยเยอะนะฮะโอเคนะฮะถูกใจนะฮะขอบคุณน้องนกมากครับไม่มีค่าใช้จ่ายครับฟรีนะฮะนะไม่มีอะไรแล้วแหละนะฮะแค่ ทายานิดหน่อยก็ใช้ได้แล้วนะฮะไม่เป็นไรแล้วก็ไปประคบตรงนี้ให้นิ่มกว่านี้นะฮะแต่นี่มันไม่แข็งเท่าไหร่จับมือจับดูดิ อ่าจับด้านข้างนะมันจะมันมันมันไม่แข็งเท่าไหร่นะฮะแต่พอเวลาประคบเสร็จมันจะนิ่มเหมือนแก้มฝั่งนี้เลยนะฮะนะโอเคนะครับฝากไปด้วยนะฮะ
น้ำร้อนใช่ไหมครับ
น้ำน้ำร้อนเรามาประคบทำไมหน้าลวกครับอุ่นเกือบร้อนนะฮะนะโอเคนะประคบวันละอ่าหนึ่งถึงสองนาทีนะฮะวันละนะฮะนะครั้งเดียวเองนะครับนะฮะหน้าเราจะนิ่มมากนะครับนะฮะอ้าวนะฮะยิ้มหวานๆบ๊ายบายไอ้หนุ่มเลี้ยงควายไอ้หนุ่มเลี้ยงวัว <laughs> นะฮะ ไปนะฮะอย่ากินวัวนะนะฮะโอเคไป